สำหรับในส่วนของช่วงแรกครับมาดูประเด็นที่ฟ้าฝนที่กำลังตกกันอยู่ในเวลานี้กันสักนิดหนึ่งนะครับก็คงเป็นอิทธิพลของลมฝ่ายใต้ซึ่งก็หอบเอาความชื้นเข้ามาทำให้ในหลายเขตในหลายพื้นที่นะครับมีฝนตกกระจายโดยทั่วไป บางพื้นที่อาจจะตกหนักประเด็นเช่นนี้ หลายท่านก็บ่นเรื่องการแตกใบอ่อนพี่น้องเกษตรกรครับการแตกใบอ่อนของทุเรียนไม่ได้เกิดเฉพาะในสวนท่านเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่าเกิดทุกพื้นที่เพียงแต่ว่าการแตกใบอ่อนเหล่านั้นเขาจะมากน้อย อย่างไร อยู่ที่แล้วแต่ลักษณะของทุเรียนแล้วก็แล้วแต่ของพื้นที่นั้นๆไป สำหรับประเด็นสาระที่จะนำเสนอเป็นความรู้ในเช้าวันนี้ ก็คงเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของเราก็คือในส่วนของทุเรียน ประเด็นของทุเรียนนั้นคำถามที่ค่อนข้างจะมากแล้วก็ต้องการคำตอบนั่นก็คือทำไมทุเรียนปีนี้ของเราจึง ไม่ออกดอก ออกดอกน้อย ออกดอกช้าและในสภาพต้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคือมีคุณภาพใบที่ไม่ดี พี่น้องเกษตรกรครับทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งที่ผมเองนั้นก็รับคำถามมา แล้วก็ได้ทำการศึกษาติดตามตรวจสอบข้อมูลจนกระทั่งเป็นที่มั่นใจ แล้วจะนำมาตอบเป็นสาระความรู้เป็นเทคนิคในการจัดการในเช้าวันนี้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจนะครับว่าในการทำทุเรียนนั้นไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ แต่ละท่านแต่ละสวนแต่ละคนแต่ละครูบาอาจารย์ซึ่งปัจจุบันนั้นมีมากมายเหลือเกิน ก็ล้วนแต่มีความรู้มีประสบการณ์ก็นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟัง มาถ่ายทอดคนที่ได้รับข่าวสารก็นำไปปฏิบัติตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะย้ำให้ท่านเกิดเห็นภาพเกิดความเข้าใจและไม่เสียหายประเด็นก็คือว่าในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยในไม้ผล การศึกษาตรวจสอบทดสอบมิใช่ว่าเราจะทำแค่สามเดือนสองเดือนสามเดือนหรือครั้งเดียว นั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง ตอบได้เลยครับว่าในทางวิชาการไม่ใช่ งานที่จะเป็นคำตอบได้ถูกต้องชัดเจนเป็นวิชาการและถูกต้องจะต้องปฏิบัติอย่างน้อย ในหนึ่งฤดูกาลหรืออย่างน้อยสามฤดูกาลเพื่อตรวจสอบตรวจทานข้อมูลจนกระทั่งเป็นที่มั่นใจแล้วจึงจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นข้อมูลที่นำมาใช้ได้ นี่คือเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากไว้ พี่น้องเกษตรกรครับ เรามาเริ่มต้นจากกรณีของทุเรียนก่อนว่า ทำไมปีนี้ ทุเรียนถึงออกดอกช้า หลายท่านก็ตอบได้ครับว่าเอ้า ก็มันเป็นที่สภาพอากาศไง ถูกต้องครับอันนั้นเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมาจากรอบวงจรการผลิตคือฤดูการผลิตของเรานั้นก็ถือว่าครบรอบสิบปี ในรอบสิบปีเนี่ยผลผลิตจะออกเร็วแล้วก็ทยอยออก เอ่อช้าลงช้าลงจนครบรอบ หลังจากนั้นเมื่อครบรอบสิบปีเขาก็จะออกเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่งไปครบรอบสิบปีอีกเหมือนกัน นี่คือวงรอบ เหตุที่สอง ที่เป็นปัจจัยที่เราพอจะนำมาเล่าสู่กันฟังได้ ซึ่งตรงนี้เราก็แก้ไม่ได้ ในส่วนที่สาม เนื่องจากสภาวะที่ได้เป็นข่าวสารทุกวันแล้วนะครับว่าด้วยความร้อนความแห้งแล้งทุเรียนเป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนชื้น เพราะฉะนั้นถ้าร้อนแห้งแล้งเนี่ยโอกาสของการออกดอก ย่อม ไม่สามารถที่จะออกดอกได้ซึ่งเรื่องนี้มีมุมขัดแย้ง ผมเคยอธิบายเรื่องนี้แล้วนะครับ มีอยู่หนึ่งแปลง น้ำก็ไม่ค่อยได้ให้ ปัจจัยก็ไม่ค่อยได้พ่น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปล่อยไปตามกระบวนการทางธรรมชาติ แต่ในทางกลับกันเขากลับออกดอกได้ดี ออกดอกได้ดกออกดอกได้มากในรุ่นธรรมชาติ ซึ่งต่างจากกรณีบางสวนซึ่งเข้าไปดูแลบริหารจัดการอย่างดีปรากฏว่า ทำอย่างไรก็ไม่ออกดอก น้ำก็ให้เร่งแล้วก็ให้อะไรก็เพิ่ม พี่น้องเกษตรกรครับคำตอบที่เราได้หาคำตอบมาให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คือ สภาพ ของการจัดการของเรานั้น ผิดเวลาหรือไม่ เช่น ในช่วงที่ทุเรียนใบแก่ ถึงแม้ว่าสภาพใบจะไม่ดีใบแก่ใบตันเขาสะสมความสมบูรณ์มาเพียงพอ เรากลับเห็นว่าใบเขาไม่ดีพอเราก็ไปบำรุงไปเพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยเพิ่มปัจจัยเพิ่มทุกๆอย่าง เพื่อทำให้ใบสมบูรณ์ ดังนั้นเขาก็ไปเจริญเติบโตทางร่างกายคือทางใบ ก็หยุดการขยายพันธุ์ นั่นคือเหตุที่หนึ่ง ที่เราพบข้อมูลชัดเจนครับว่าช่วงนั้นเนี่ยเกษตรกรหรือพี่น้องชาวสวนควรจะหยุดกลับไม่หยุด ควรจะพักก็ไม่พักกลับไปเร่ง ประการต่อมา ในช่วงจังหวะตรงนั้นสภาพใบยังไม่พร้อมอีกเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าข้อมูลในโลกของสื่อโซเชียลบอกต้องกักน้ำต้องอดน้ำต้องคุมน้ำ เราก็ปฏิบัติตาม ทำจนกระทั่งใบแก่ร่วง พอใบแก่ร่วงสูญเสียพลังงาน พอสูญเสียพลังงานดอกก็ออกไม่ได้ครับ มันจะเกิดสองเหตุแล้วนะครับคือแตกใบอ่อนเพราะเราให้ปัจจัย กับส่วนที่สองเราไปบังคับน้ำในสภาพที่ใบยังไม่แก่ใบยังไม่พร้อม เกิดอาการถ่ายใบสูญเสียพลังงานเขาก็ต้องมาสร้างโรงครัวใหม่ อันนั้นคือเหตุในรุ่นที่หนึ่งคั้นมาถึงเหตุรุ่นที่สอง มาเหตุรุ่นที่สองก็คือใบพร้อม พอใบพร้อมเสร็จอากาศไม่ค่อยเอื้อครับ ด้วยข่าวสารในโลกปัจจุบันเนี่ยบรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆก็บอกไม่ได้แล้วความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำมากทุเรียนมันเครียดทุเรียนมันหยุดการทำงานทุเรียนมันหยุด ดอกก็ออกไม่ได้ นั่นคือประเด็น เราก็เลยต้องไปให้น้ำถี่ ให้กันวันเว้นวันบางสวนให้ทุกวันบางสวนให้วันเว้นวันนะครับบางสวนเว้นสองวัน ซึ่งจังหวะตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะควบคุมปริมาณน้ำเพราะใบพร้อม อากาศไม่เอื้อเท่าไหร่เพราะมันร้อน สิ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ก็คือ ปรากฏว่า ทุเรียน ไม่ออกดอก ทำไมไม่ออกดอกก็เพราะว่าเราปรับระบบน้ำมาเป็นถี่เกินไป นี่คือประเด็นครับที่เป็นมูลเหตุผมสรุปให้ฟัง ในกรณีนี้ มันก็จะเป็นเหตุ ที่เรา ต้องทำความเข้าใจก็จะไปตรงกับประเด็นที่ผมสรุปว่าเรา ให้ปัจจัยผิดจังหวะ ผิดเวลาผิดโอกาสหรือไม่ แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งคำตอบครับสาเหตุหลักที่ทุเรียนของเรา ไม่ออกดอก หรือออกดอกน้อย ประเด็นเหล่านี้มาจากอะไร ประเด็นเหล่านี้มาจากกรณีของ การจัดการคือการตัดแต่ง เรามีข้อมูลบางส่วนครับจากงานศึกษาของผมเองยืนยันมาหลายปีนะครับว่ากรณีที่ท่านไป ทำการตัดแต่งกิ่งลูดกิ่งลูดแขนงแต่งภายในโปร่งโล่ง เป็นสวนทันสมัยเป็นสวนที่สมบูรณ์สวนที่สวยงาม ผลปรากฏทุเรียนแปลงเหล่านั้นไม่ออกดอก แต่ในทางกลับกัน ในสวนที่มีการจัดการในรูปแบบที่ดี ตามธรรมชาติ ก็คือ อย่างกรณีเราตัดแต่งเราก็อาจจะตัดแต่งครั้งเดียวหลังจากเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็แต่งไม่มาก แล้วทุเรียนก็จะมีการแตกใบอ่อนแตกแขนงแตกกิ่งภายในแตกอะไร โดยเฉพาะในช่วงของเดือน สิงหากันยา ใครก็ตามที่ไปแต่งแขนงในเดือนกันยายน ทุเรียนต้นเหล่านั้น กลับไม่ออกดอก หรือออกดอกน้อยมากออกดอกปลายกิ่ง ถ้าเป็นต้นใหญ่ แต่ในทางกลับกันครับเรามีงานศึกษาที่ติดตามผลแปลงที่เรามีการตัดแต่งน้อยแต่งครั้งเดียวและเดือนกันยาเนี่ยเราไม่มีการแต่งแล้วมันจะรกจะอะไรก็นิดๆหน่อยๆเราแต่งได้กระโดง เราไว้ซึ่งใบภายในทรงพุ่ม กลับพบว่าทุเรียนในแปลงเหล่านั้น ออกดอกได้ดีออกดอกโดยต่อเนื่องออกดอกสม่ำเสมอ บางส่วนอาจจะออกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า คุณภาพใบภายใน ไม่ได้เป็นตัวสร้างปัญหาแต่เราไปสร้างปัญหาให้กับทุเรียนเอง คือเราไปลูดจนกระทั่งกิ่งเลี่ยนเตียนโล่งไปหมด ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับว่า แขนงภายในคือกิ่งที่ออกด้านข้างไม่ใช่ตั้งขึ้นนะครับถ้าตั้งขึ้นนะกระโดง กิ่งแขนงเหล่านี้เปรียบเสมือนปั๊มน้ำขนาดเล็กที่เขาจะดึงพลังงานจากใบลงมา ใบผลิต เขาเก็บไว้ที่ใบปลายยอด เก็บไว้เก็บไว้ ถ้าไม่ดึงลงมาเขาก็รอแตกใบอ่อนใหม่ เขาก็จะไปสร้างให้ใบรุ่นใหม่ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีแขนงภายในในชุดเดือนกันยาเดือนตุลาพอถึงเดือนพฤศจิกาแขนงแก่เขาจะดึงพลังงานลงมาก็เปรียบเสมือนปั๊มน้ำ ก็จะทำให้ทุเรียนเหล่านี้ ออกดอกได้โดยธรรมชาติ ผมอยากจะเรียนยืนยันมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ต้องขอบคุณนะครับ บอกว่าเนี่ยทำตามหมอทุเรียนผมเลี้ยงไว้ ดอกมันออกมาเองออกมาดีด้วยแล้วออกเนี่ยมันไม่ได้ออกแค่ปลายนะมันลงมาถึงกลางกิ่งเลย เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบที่เราค้นพบมาแล้วก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เป็นแค่แง่คิดเป็นมุมมองเป็นเทคนิค เอาไว้สำหรับฤดูการผลิตหน้าเพราะอะไรเพราะฤดูการผลิตหน้าเนี่ย เราเข้าใจครับว่าปีนี้ทุเรียนช้าหนึ่งเดือน ปีหน้าทุเรียนก็จะต้องออกดอกช้ากว่ายี่สิบวันปีถัดไปก็จะออกช้ามาอีกสิบวันมันก็จะช้า เหมือนเดิมแต่เร็วขึ้นมานิดหน่อย ดังนั้นเลยต้องฝากไว้เป็นมุมมองในเทคนิคตรงนี้นะครับว่าข้อมูลล่าสุด ที่ผมทำงานวิจัยติดตามผล เราพบว่า ใบทุเรียนที่แตกในเดือนกันยาเราเลี้ยงไว้จนถึงเดือนพฤศจิกาพอเขาออกดอกเสร็จในเดือนธันวาเราก็แต่งดอกแต่งแขนงไปในครั้งเดียวกัน ประหยัดแรงงานและก็ได้ประโยชน์ส่วนแปลงที่มีการแต่งกิ่งแต่งโปร่งแต่งโล่ง ไม่ออกดอกเลยครับหรือออกดอกน้อยมาก ในกรณีที่ท่านจะทำเช่นนั้น มีอยู่วิธีเดียวที่จะทำให้เขาออกดอกได้นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องไปชามใช้สารหรือตัวฮอร์โมนแป๊กตัวพาโคบิทาโซนเข้าไปช่วย ไม่เช่นนั้นเขาไม่ออกดอกฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับเวลาที่เราฟังสาระต่างๆจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่ม ปีละ สองถึงสาม ครั้ง แก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิส ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพู ราไฟทอปธารา หรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ทั้งที่เกิดจากศัตรูพืช และวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวน จนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
<laughs> ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับมาฟังสาระต่อจากในช่วงแรกครับกรณีที่เป็นทรงพุ่มขนาด กลางต่อไป ในส่วนของทุเรียนทรงพุ่มขนาดกลาง คำถามที่ถามว่าแล้วมันออกนิดเดียวออกปลายกิ่ง คือให้เข้าใจว่า คุณภาพของใบ เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าใบไม่ดึงอาหารลงมาเขาก็จะเก็บไว้ตาดอกก็จะไม่สร้าง ถ้าเก็บเอาไว้ที่ใบอย่างเดียวแล้วเกิดการแตกใบอ่อนต่อเนื่อง มันก็จะสร้างใบใหม่พลังงานก็จะถูกส่งไปใบใหม่เช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงพบประเด็นว่าทุเรียนใบสมบูรณ์แต่แตกใบอ่อนต่อเนื่อง เพราะเราบำรุงอย่างดีให้น้ำอย่างดีให้น้ำที เลยกลายเป็นเจริญเติบโตทางลำต้นแต่ไม่คิดจะขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้นการที่เราจะคิดทำให้เขาขยายพันธุ์เราก็ต้องเข้าใจในหลักการครับคือความเครียด ทำให้เขาเครียดโดยการควบคุมปริมาณน้ำเมื่อใบแก่จัด ไม่ใช่ควบคุมใบเมื่อใบเพสลัด หรือใบยังไม่แก่ เพราะถ้าเราไปควบคุมตรงนั้นดอกไม่ออกใบเก่าก็จะเสีย นี่คือเหตุปัจจัยที่ต้องนำมา เล่าสู่กันฟังเพื่อให้เป็น จุดคิดมุมมองและมองไปในฤดูกาลถัดไป มาดูประเด็นต่อมาครับกรณีของข้อมูลที่ออกมาในลักษณะ การที่ทุเรียนถ่ายใบ เป็นผลมาจากการควบคุมปริมาณน้ำ ในสภาวะที่ใบไม่พร้อม คือใบยังไม่แก่ใบยังไม่ตันยอดยังไม่อั้นยอดยังไม่ตรง ถ้าเราไปอดน้ำ เกิดอะไรขึ้นใบในจะถ่ายถ่ายเมื่อไหร่ถ่ายเมื่อเราให้น้ำเพิ่ม เพราะว่าเราไปเห็นว่าโอ้โหมันเครียดมากเกินไปแล้วไม่ได้แล้ว เราให้น้ำให้น้ำเขาจะถ่ายใบเก่าพอถ่ายใบเก่าเท่ากับพลังงานนั้นสูญเสียไปเป็นจำนวนมาก นั่นคือเหตุที่หนึ่งเหตุที่สองครับก็คือ ในลักษณะของโคนต้น โคนต้นที่โปร่งดินที่ร้อนความแห้งแล้ง แสงแดดการคาดโคน เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ระบบราก เกิดความเสียหาย โดยเฉพาะกรณีรากที่อยู่ตามผิวดิน คือทุเรียนเนี่ย ถ้าหากว่าเขาอยู่ในสภาพที่โคนโล่งโปร่ง อยู่แล้วโดยธรรมชาติรากเขาก็จะมุดลงอยู่ด้านล่างเขาก็ไม่ได้รับการกระทบกระเทือน แต่ในกรณีที่โคนต้น รกทึบชื้น เราไปทำการเปิดโคนคาดโคน เราไปทำให้อากาศถ่ายเท แล้วไปกระทบกับความร้อนความแห้งแล้ง จากอุณหภูมิจากภาวะของเอลนิโยตัวนี้แหละครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้ระบบรากเสียหายเราจะเห็นเลยว่าทุเรียนเหล่านี้ยอดไหม้ยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาด ขอบใบไหม้ขอบใบแห้งมีอาการถ่ายใบเก่าแล้วแตกใบอ่อนใหม่เวลานี้ใบเก่าก็จะไม่เหลือใบใหม่กำลังแตก แสดงว่าเขาเริ่มฟื้นตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเองอยากจะฝากไว้ คือตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาถ้าท่านทำทุเรียนธรรมชาติ ท่านไม่ควรไปทำลายในส่วนของระบบโครงสร้างตรงบริเวณโคนต้น ที่เป็นระบบราก ยกเว้น ยกเว้นกรณีเดียวก็คือกรณีท่านเป็นกลุ่มผู้ทำสาร ท่านอาจจะต้องใช้แรงงานดึงออกดึงออกเสร็จท่านก็ต้องตลบเข้า เพื่อรักษาปกป้องคุณภาพของดินจุลินทรีย์ในดินธาตุอาหารในดิน นี่เป็นประเด็นเลยนะครับ เรามีงานอยู่ชิ้นหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่าสู่กันฟังก็คือมีพี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งราดปุ๋ยในอัตราเข้มข้น ปรากฏว่ารากไหม้ใบไหม้หมดเลย กรณีที่สองท่านหว่านปุ๋ยในจำนวนมากแล้วให้น้ำน้อยปุ๋ยนั้นค่อนข้างจะร้อน ที่ให้เนี่ยเพื่ออะไรต้องการให้มันเครียดให้ออกดอกครับ อันนั้นคือคือผลก็ทำให้ต้นโทรมเช่นเดียวกันประการที่สามไปคาดโคน ประการที่สี่ไปขุดไปเปิดไปถาก นั่นคืออันตรายที่เกิดขึ้นมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้สภาพใบเก่าถ่ายใบใหม่ทรุดโทรมยอดแห้งหลังจากนั้นพอฟื้นตัวดอกเขาก็ออกไม่ได้เช่นเดียวกัน คือเป็นประเด็นที่ ต้องอยากจะให้เข้าใจในส่วนของงานของเราที่ติดตามศึกษา แล้วก็หาคำตอบจนกระทั่ง เป็นคำตอบที่ชัดเจน คำถามสุดท้าย ใบของท่านก็ดี ใบดีใบสมบูรณ์ใบหนาแน่นแต่ดอกมันก็ไม่ออก คำตอบเดียวครับ ที่เราเข้าใจก็คือ พฤติกรรมของทุเรียนในสวนใน ส่วนใหญ่ จะมุ่งไปเป็นการเจริญเติบโตทางใบ ไม่ได้เจริญเติบโตในเรื่องของการขยายพันธุ์ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ทุเรียนเหล่านี้ เกิดการขยายพันธุ์เราต้องมีกระบวนการเข้าไปจัดการ ไม่ต้องไปลงทุนมากประการแรกอดน้ำให้นาน ให้น้ำให้มาก คือคำว่าอดให้นานเนี่ยอดนานขนาดไหน ในระหว่างใบ ที่เจริญเติบโตก็ให้เต็มที่ไปจนกระทั่งยอดอั้นยอดใบแก่ยอดตัน อดน้ำอดนานที่สุดก็คือไม่เกินห้าวัน ผมเคยทำงานเรื่องนี้ครับอดสามวัน ปรากฏว่ายังแตกใบอ่อนเลย ในบางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีฝนมีความชื้นมีหมอกมีน้ำค้างแรงเพราะฉะนั้นการอดน้ำก็คืออดจนใบสลดตอน สิบเอ็ดโมงไปถึงเที่ยง วันรุ่งขึ้นก็ให้น้ำ อดน้ำต่อไปจนกระทั่งใบสลดตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวันรุ่งขึ้นก็ให้น้ำอันนี้คือแนวทางหนึ่ง ในแนวทางที่สองไม่ต้องไปบำรุงแล้วนะครับ ปัจจัยต่างๆที่ให้มาเนี่ยหยุดทั้งหมด แล้วมาควบคุมปริมาณน้ำ ตรงนี้ บวกกับในส่วนของการ ใช้ปัจจัยในลักษณะการเก็บการเลี้ยงแขนงภายในไว้เพื่อเป็นตัวดึง ท้ายสุดนำปัจจัยไปกระตุ้นเพิ่มในการสร้างความเครียดอย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก นะครับหรือจะเป็นในส่วนของสารกำจัดแมลงหรือจะเป็นในส่วนของตัว พลังงานในรูปของอะมิโนอย่างเช่นกรณีที่เซตสี่สิบหก หรือจะเป็นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ไปควบคุมไนโตรเจนเช่นซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ธาตุอาหาร ธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะต้องเป็นเน้นแคลเซียมโบรอน นี่คือปัจจัยหลักๆแล้วก็โบรอนเดียว ที่จะไปช่วย ให้เข้าใจว่าเขาสมบูรณ์ทุกอย่าง เพียงแต่เขา ไม่ได้กรอบในเรื่องการขยายพันธุ์ ถ้าเราต้องการให้เขาขยายพันธุ์คือออกดอกก็ต้องให้เกิดสภาวะความเครียดเครียดเล็กน้อย นี่คือสรุปประเด็นศึกษาทั้งหมด เพื่อให้เป็นคำตอบว่าทำไมทุเรียนปีนี้จึงออกดอกช้า ออกดอกน้อยและไม่ออกดอก ท่านก็เอาข้อมูลเหล่านี้ลองไปติดตามดูนะครับไปวิเคราะห์ดูแล้วเผื่อจะนำไปปฏิบัติในปีถัดไปในฤดูกาลถัดไปครับสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ